ขออนุญาตแนะนำท่านประธานในพิธี ท่านประธานในพิธีค่ะ 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ของทางวิทยาลัยผู้นำชุมชนบางเสร่นะคะ สิงคโปร์ใช่ไหมคะอาจารย์วิยวันโอเคขอบคุณดรอรไทยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวนของเรานะคะก็ได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะจากการทำรู้
ซ่อม
เข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะที่โดยวิทยาลัยเทคนิคสมุยนี้นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ตอนนี้ทุกคนจะเริ่ม เกรงถือไมค์ไป จะได้
นะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่เราได้เรียนชายก็มาเป็นช่างซ่อมได้เหมือนนะคะไปส่งต่อนะคะว่าการจะเข้ามีชื่อเสียงเรียงนามตอนเครื่องใช้ ไฟฟ้ารู้สึกว่ายังใช้งานได้ดีไม่เท่าที่ควรรับอีกนะคะหรือว่าจะมาดูก่อนก็ได้ค่ะในลงทะเบียนของเรานะคะว่าเชื่อมนะคะก็ กำลังอบเพื่อ รับข้อมูลนะคะจะได้นะคะ ให้กับช่างภาพของเรา www นะคะ .tatc มีมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้มอเตอร์ไซค์เป็นอะไรมาคะคุณน้า ขอบคุณนะคะที่ให้เราได้ดูแลค่ะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะเพื่อชุมชนในครั้งนี้ด้วยนะคะมาทีมเลย
สนุกครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างปวช 1เองการคัดเลือกผิดเลยนะคะคุณเราก็ดูแลคณะกรรมการดำเนินงานจากทางวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ
มีคุณพี่จักรยานเดินมาพอดีเลยมา
รับบริการจากวิทยาลัยเทคนิค
ท่านสะดวกวันไหนแต่เครื่องยนต์เล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะฮะชาวเทคนิคสัตหีบนะครับแล้วก็
ระหว่างวิทยาลัยของเราและก็ชุมชนนะคะ